คาดการณ์ราคาน้ำตาลโลก ส่งออกบราซิลและอินเดียมีผลต่อไทยแค่ไหน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาตามติดในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งการคาดการณ์ราคาน้ำตาลโลกและการส่งออกของบราซิลและอินเดียนะครับ ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ของวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ซึ่งการส่งออกทั้งสองประเทศนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรทิศทางราคาน้ำตาลมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนกับ ไทยของเรานะครับสำหรับในปีการผลิต 2564/65 ปริมาณน้ำตาลของประเทศไทย มีการปรับเพิ่มขึ้นเป็น มากกว่า 10 ล้านตัน โดยฟื้นตัวขึ้นมาจาก 2 ฤดูกาลก่อนหน้านั้น อันเนื่องจากสถานการณ์แล้งคลี่คลายลงประกอบกับแนวโน้มราคาที่ดี ก็มีส่วนผลักดันให้พื้นที่ปลูกมันสำปะหลังส่วนหนึ่งถูกเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่ปลูกอ้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งน้ำตาลของไทยก็เพิ่มขึ้น ของอินเดียก็เพิ่มขึ้นนะครับ อินเดียนั้นสามารถผลิตน้ำตาลได้เกินกว่าความต้องการบริโภคภายในประเทศ โดยความต้องการบริโภคภายในประเทศอยู่ที่ประมาณ 28 ล้านตัน ส่งผลให้ภาครัฐหันมาสนับสนุน ให้มีการส่งออกน้ำตาลนั้น มีส่วนผลักดันให้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกต่ำลงได้อย่างไรก็ตามในปี 2022 นั้นก็พบว่าตลาดมีความต้องการ น้ำตาลของอินเดียเพิ่มขึ้น จึงเป็นการส่งออกน้ำตาลของอินเดียโดยที่ภาครัฐไม่เข้าไปอุดหนุน ทั้งนี้หากราคาน้ำตาลในตลาดโลกอยู่ที่ระดับสูงกว่า 19.4 เซนต์ต่อปอนด์จะเป็นระดับที่การส่งออกน้ำตาลได้กำไรดีกว่าการขายน้ำตาลภายในประเทศนั่นเองนะครับ ซึ่งการคาดการณ์ว่าปี 2022/2023 ทั้งโลกจะมีผลผลิตน้ำตาลประมาณ 172 ล้านตัน ขณะที่ความต้องการบริโภคอาจปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้นั่นเองนะครับ ถึงแม้น้ำตาลทั้งโลกนั้นจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ความต้องการบริโภคน้ำตาลก็มีสูงตามขึ้นด้วยนะครับ ช่วงปีที่ผ่านมาตลาดน้ำตาลทรายดิบของโลก มากกว่า70%เป็นการส่งออกของบราซิลกับอินเดีย โดยพื้นฐานแล้วบราซิลก็อยาก ส่งออกน้ำตาลให้สูงกว่านี้เช่นเดียวกัน หากว่าผลกำไรที่ได้ดีกว่าการผลิตเอทานอล และก็เชื่อได้ว่าอินเดียอาจไม่สามารถส่งออกน้ำตาลได้ตลอดไป เนื่องจากภาครัฐมีนโยบายให้เพิ่มการผลิตเอทานอลเพื่อลดการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง ประกอบกับภาครัฐ ก็จะลดการอุดหนุนการส่งออกน้ำตาล ซึ่งก็เชื่อได้ว่าในปี 2025 อินเดียอาจไม่ส่งออกน้ำตาลอีกต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งบราซิลก็ส่งออกน้ำตาล เป็นรายใหญ่ของโลกและอินเดียนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้นไทยก็ส่งออกน้ำตาล รายใหญ่ของโลกรองจากบราซิลนะครับ ในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ อ้อยของไทยนั้นลดปริมาณลงนะครับ การผลิตน้ำตาลของไทยได้น้อย การส่งออกน้ำตาลก็เลยน้อยนะครับ จึงทำให้อินเดียนั้นแซงหน้าขึ้นไป ซึ่งอินเดียนั้นมีน้ำตาลสต็อก อยู่ในสต็อกมากนะครับ จึงนำออกมาส่งออก ประกอบกับรัฐบาลนั้นอุดหนุนการส่งออก ทำให้ราคาน้ำตาลนั้นถูกนะครับ ซึ่ง ทั้งโลกนะครับก็เลยรับน้ำตาลจากอินเดีย มากขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่รัฐบาลเลิกการอุดหนุนและมีนโยบายผลิตเอทานอลนั้น อินเดียก็อาจจะ ไม่ส่งออกน้ำตาลอีกนะครับ หากราคาน้ำมัน ยังสูงขึ้นนะครับ ประกอบกับบราซิลก็ยังนำไปผลิตเอทานอลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ผลกระทบของไทยนั้นก็ไม่มากมายเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นผลดีด้วยซ้ำไปนะครับ จากการที่อินเดียลดการส่งออกน้ำตาลลงในอนาคต อาจถูกทดแทนได้ด้วยน้ำตาลของประเทศไทยนะครับ เนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังมาเป็นพื้นที่ปลูกอ้อย ขณะที่สหภาพยุโรปก็ไม่ได้มีการเพิ่มพื้นที่ปลูกบีท เนื่องจากผลตอบแทนจากการผลิตพืชอื่นยังคงมีความดึงดูดใจมากกว่าการปลูกบีทนั่นเองนะครับ ซึ่ง ประเด็นการบริโภคน้ำตาล ทั้งโลกนั้นพบว่าบราซิลเป็นประเทศหนึ่งที่มีอัตราการบริโภคน้ำตาลในประเทศลดลงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาภาพในวงกว้างของโลกแล้วนั้น ก็พบว่าปริมาณการบริโภคน้ำตาลไม่ได้ลดลง และมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต โดยเชื่อว่าอัตราการบริโภคของทั้งโลกจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลกรัมน้ำตาลต่อคนต่อปีในปี 2025 นั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วก็เชื่อได้ว่าราคาน้ำตาลจะยังอยู่ใน ประมาณ 19.5 เซนต์ถึง 21 เซนต์ต่อปอนด์ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการส่งออกน้ำตาลของอินเดีย อย่างไรก็ตามในระยะเวลา 3-5 ปีนับจากนี้ไป เมื่ออินเดียมุ่งเน้นการผลิตเอทานอลมากขึ้น ก็ต้องพิจารณาปริมาณน้ำตาลของทั้งโลกอีกทีเมื่อไม่มีการส่งออกน้ำตาลของอินเดีย นอกจากนั้นอัตราเงินเฟ้อที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นก็ส่งผลต่อต้นทุนในการผลิต โดยเฉพาะค่าปุ๋ยและค่าขนส่งต่างๆ อาจผลักดันให้ราคาน้ำตาลปรับเพิ่มสูงขึ้นได้อีกในอนาคตนั่นเองก็จะเป็นผลดีต่อพี่น้องชาวไร่อ้อยของไทยนั่นเองนะครับ